การชำแหละ การชำแหละ ตรงไหน ปลา แซ่บ หมก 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 ปลา นี่ปลาครับ นะครับ ชิ้น โอเคนะ ตามครับ กำลังเฮ็ด เครื่องเตรียมกะ ตอนนี้ก็เป็นเครื่องตำเครื่องเทศ แบบเครื่องพริกแกงบ้านเฮาเนาะ ผมกะสิมีใส่หัวปลี หัวปลีใส่นำครับ เนี่ย มันแหลกอะ ที่จริงแล้วมันก็มีวิธีเฮ็ดแบบมันแหลกว่า หมกแบบอาหารป่ากะแบบนี้แหละครับ ผมใส่เป็นพริกแห้ง นะครับ เดี๋ยวตำเครื่องให้เบิ่ง เครื่องเทศจะประมาณเนี้ย ตั้งกล้อง นะครับ ใบมะกรูดตัวนี้ ฉีกใส่ได้เลย นะครับ วัตถุดิบกะ ฟักเป็นตอนเป็นชิ้นแบบนี้ นะครับ ฉีกใส่เลย หมกเป็นหมกป่าบ้านเฮาอะ ฉีกใส่ครับ ตัวนี้ เป็นยา แบตเบิด มาถ่าย เอ้ยสิถ่ายตอนเฮ็ดหมกบ่บุนี่ ก็สิได้แต่ว่าสิถ่ายไปเรื่อยๆนะ จนมันถ่ายบ่ได้นะแบตยังอยู่ 4% ประมาณนี้ครับหอม ก็ อันนี้เป็นกะเพราป่านะ บ้านผมเอิ้นผักอีตู่ไทยนะ ผมเก็บมาแต่ บ้านนายก เด็ดใส่เลยครับ กะเพราป่ามันจะหอม ใส่เลย ใส่เลยครับ อันนี้ เป็น หัวปี ใส่ได้เลยครับ มันสิเป็นสิ่ง ใส่ลงไป เด็ดกะเพราใส่ หอมครับอีตู่ไทย สุดยอด เป็นความกลิ่นฉุน กลิ่นฉุนพวกกลิ่นของ ใส่ เอามาปลูกให้เป็นแนว เป็นกะเพราอย่างนี้ ใส่ลงไปเลยครับ ตู่ไทย ใส่ไปเลย นี่เป็นกลางใส่ หอมครับกลิ่นฉุนดี โอ้ฉุนดีที่พายเลยไป กลิ่นฉุนหอมครับ เมนูของป่า ไม่ซื้อไปได้หรอกงานเป็น ครับเดี๋ยวก็บอกไปได้แต่ว่าเป็นของป่านะ เมนูปลากันมาเลยมันเป็นของป่า นะครับ มีหอดเม็ดมันมานำ สำหรับเครื่องเทศก็อันดับแรก พริกเลยครับ พริก ใส่ลงไปเลย กระเทียมครับ แนะนำเป็นกระเทียมหน่อยนะ มันจะฉุน ใส่ลงไปเลยครับ กะโดยปริมาณตัวของเราเองอะ นี่ก็จะเป็น หอมแดง หอมแดงครับ ใส่ลงไปเลยครับ ทำความสะอาดเด้อ ก็ถ้ามันบ่แรงก็ ใครครับ ข่า
ใช่ล่ะ เปิดคลิปอยู่บ่
เปิดครับ แต่ว่ามันแบตสิเบิดเองวะ ครับ ใส่ลงไป นะครับ ประมาณนี้ ตะไคร้ ครับ ซอยบาง ตำมันละเอียดนะ เพื่อมันจะหอม ประมาณห้าต้น เดี๋ยวไปนี่ครับ ตำหยาบนะครับ ต้องละเอียดแฮง ก็จะมีผักอีตู่ว่ะ อีตู่บ่ใส่ ว่ามันบ่แม่นป่นปลา มา มา นี่ครับ นี่ ต้นหอม ล้างก่อนนะ ใส่ครึ่งหนึ่งเลย ใส่ครึ่งหนึ่ง ทำครัวคนเดียว นี่ ถ่ายคลิป ยาว สดเลยพี่น้อง บางทีมันแซ่บหมุนเลยเด้อ พอครับ ตัวนี้เหลือไป ผักอีตู่นี่ใส่บ่ งามแฮงเลยพี่น้อง ใส่ก็ได้ ล้างมาละ จากตลาดนี่มันเปื่อยไหม หมกป่าเขา ใส่เนาะ เครื่องครับ โขลก ติดเลยเลย มันสี่ตัวครับ หลาย ตามครับ ต่อ กะตำเรียบร้อย ใส่เลยน้อง เอาหยาบลงไปครับ อาหารป่าทำเมนูนี่ เครื่องผมใส่หลายเนี่ยนะ มันสี่ตัวเนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไปปรุง นี่ทุกอย่างใส่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปปรุงเครื่อง ตามครับ ผมไปปรุงเครื่องกัน ติดตาม จากปรุง สับเสร็จปรุงเครื่องเรียบร้อย ตั้งกล้องกัน มีมือถ่ายให้ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ครับ น้ำปลาแดกเลยครับ จักหน่อยอย่าลืม ของปลา จนให้ผักมันยุบลง ครับ หมูบี หมู ประมาณนี้ เดี๋ยวประมาณนี้ แบบนี้เลย ต่อจากนี้ก็ เฮ็ดวิธีให้เบิ่ง เฮ็ดเรียบร้อยก็สีกตอง พี่น้อง ซุ้มน้อยๆ มันสิใส่ปริมาณเท่าใด บ่ได้ ตองเดี๋ยวโอนๆ ก่อนเด้อครับ ตักใส่ตองเลย มันสิได้หลายหมก ใส่หลายบ่ได้ไปตอง นะพี่น้อง เห็นบ่ มันตกไปเลย เห็นบ่ เห็นบ่ ครับ ต้องเอาไปลน แต่ประมาณเนี้ย แล้วก็ไปหมกเลย ครับ ตั้งใส่ซึ่ง กรุณาวาง ครับ จุดนี้มันทันสมัย เอามานี่ โอ้ มืออ่อนๆ เด้อ คันตองบ่ได้ลวก จับแฮง แตกไม่ได้เนาะ สองหมกครับ กะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไปนึ่ง แล้วก็สำหรับเมนูนี้ครับ ของป่า พริกกล้วย พริกหยัง ปรุงแบบบ้านเฮานะครับ จั่งบ่คาว กลิ่นมันจะดับไปเลย ไปใส่ของที่มันทันสมัยนะ มันบ่ดับ ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้า ที่เฮ็ดหมกมาเรียบร้อยครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ พร้อมเลยครับ ผมได้จังเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 หมก นี่ครับ นี่ครับ ครับพร้อม หมกเลยครับผม กะสำหรับคลิปของป่านี่กะจบเพียงแค่นี้ครับ แต่มีคลิปอีก มีอีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สุดยอดครับ ของป่า